รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าพูดถึงการกินอะไรรองท้องตอนเช้าตรู่นะครับ บางคนอาจจะต้องเดินไปซื้อถึงตลาดหรือรถเข็นหน้าปากซอยกันเลยทีเดียว จะดีกว่าไหมถ้าเราทำกินเองที่บ้าน วันนี้ CIY จะมาทำให้เพื่อนๆอิ่มท้องกัน มีแรงไปทำงาน แบบไม่ต้องเดินไปหน้าปากซอยให้เมื่อยเลย เพื่อนๆเคยไหมครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ว่างๆสบายๆเนี่ยเราตื่นมาเราออกไปเดินตลาดตอนเช้า มันมีอาหารเช้าให้เราเลือกกินเลือกซื้อมากมายหลายชนิดเลย จะดีไหม ถ้าเราจะอยู่กับบ้านแล้วทำกินเอง มาเริ่มกันที่เมนูแรกกันเลยกับน้ำเต้าหู้ ไปทำกันเลย น้ำเต้าหู้นะครับ เพื่อนๆอาจจะบอกเอ้ยทำเองทำไม หน้าปากซอยบ้านเราก็มี นี่มาดูก่อน ส่วนผสมของน้ำเต้าหู้มีแค่นี้เอง อันนี้นะฮะไม่ใช่ถั่วเหลืองลูกเป็นลูกน้องแล้วกลายมาเป็นลูกพี่นะฮะไม่ใช่ อันนี้แบบถั่วเหลืองดิบ พอเราแช่น้ำสี่ห้าหกชั่วโมงข้ามคืนเนี่ย มันจะกลายเป็นถั่วเหลืองที่พร้อมที่จะเอาไปทำน้ำเต้าหู้แล้วนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องมาเข้าใจกันก่อนว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยเป็นที่นิยมมากจริงๆแล้วน้ำเต้าหู้เนี่ยคนจีนเนี่ยกินมาแบบกินตอนเช้าเป็นอาหารเช้ามาสมัยนานมากแล้วคนไทยก็เลยกินบ้างนะครับตอนนี้น้ำเต้าหู้เนี่ยหาได้ง่ายมากเพราะว่าถือว่าเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเทศกาลกินเจเนี่ยถั่วเหลืองถูกเอามาใช้เป็นน้ำเต้าหู้เอามาใช้เป็นเต้าหู้ที่เอามาทำอาหารนะครับแม้กระทั่งโปรตีนเกษตรเนี่ยก็ทำจากถั่วเหลืองด้วยถือว่าทดแทนโปรตีนจากสัตว์ได้เลยนะครับเริ่มต้นนะครับอันดับแรกก็คือว่าเดี๋ยวเราจะต้องล้างเมล็ดถั่วเหลืองของเราก่อนนะครับล้างนะครับเหมือนเราซาวข้าว เม็ดถั่วที่ลอยนะครับเราก็จะเอาทิ้งซะ แล้วเราก็ล้าง ทำความสะอาด แล้วก็เทน้ำทิ้ง เราล้างสักรอบสองรอบนะครับจากนั้น เติมน้ำแช่ถั่วไว้ นี่นะครับถั่วเหลืองที่เราแช่น้ำมาไว้เราต้องแช่ถั่วเหลืองเนี่ยในน้ำอย่างน้อยหกชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนไปเลยนะครับถั่วเหลืองเราเมื่อแช่ในน้ำก็จะพองตัวขึ้น ลักษณะนี่เทียบดูเมื่อแช่แล้วมันก็จะพองขึ้นมาแบบใหญ่มากแบบนี้ เมื่อแช่เสร็จแล้วเพื่อนๆเอาให้เขาสะเด็ดน้ำแบบนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราจะเอาถั่วเหลืองห้าร้อยกรัมที่เราไปแช่ไว้แล้วนะครับตัวนี้ มาปั่นปั่นให้ละเอียดเลยนะครับกับน้ำเปล่าสามลิตรด้วยกันเตรียมเครื่องปั่นไว้โดยเราจะแบ่งถั่วนะครับเป็นสามส่วนค่อยๆค่อยๆปั่นไป จากนั้นนะครับน้ำหนึ่งลิตรตามไป เราจะปั่นสามรอบด้วยกัน นี่จะบอกเพื่อนๆว่าจะให้น้ำเต้าหู้เราอร่อยมากๆเลือกใช้น้ำเปล่าที่มาปั่นเนี่ยครับคุณภาพดีๆเช่นน้ำที่ผ่านกระบวนการกรองแบบปราศจากสิ่งเจือปนมาเรียบร้อยแล้วอย่าเอา น้ำก๊อกมาเลยน้ำก๊อกตรงๆเลยไม่ดีหลังจากนั้นเราก็จะ กรองเอากาก ถั่วเหลืองออกนะครับวิธีการกรองกากถั่วเหลืองเราต้องใช้ผ้าขาวบางแบบนี้นะครับจำเป็นมากๆแล้วก็ถ้ามีตะแกรงกรองช่วยอีกชั้นหนึ่งก็จะทำให้การกรองของเราง่ายขึ้นเนาะ เสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราเอากากถั่วเหลืองไปเก็บก่อน กรองเอาแต่น้ำขึ้นมา เห็นปะไม่ได้ใช้ได้เลยนะครับเราต้องกรองเอาแต่น้ำมาอีกให้แน่ใจว่าน้ำเต้าหู้หรือน้ำถั่วเหลืองของเราเนี่ยละเอียดดีมากๆน้ำเต้าหู้ที่ทำกินเองนะครับ รับรองว่า เข้มข้นมากแน่นอน พอเราเสร็จตรงนี้ปุ๊บนะครับเทใส่หม้อรอไปเลยแล้วเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าถั่วเหลืองเราจะหมด นี่นะครับเมื่อเราบีบเอาน้ำเต้าหู้หรือน้ำนมถั่วเหลืองเนี่ยออกมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปตั้งไฟ ตั้งไฟอ่อนๆนะครับกลางประมาณไฟกลางเนี่ยค่อยๆ ต้มถั่วเหลืองให้น้ำเต้าหู้ของเราสุกใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีระหว่างทางเพื่อนๆต้องหมั่นคนด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นก้นหม้อน้ำน้ำนมถั่วเหลืองจะไหม้ได้ ฟองนะครับตรงผิวหน้าของน้ำเต้าหู้ของเรานะครับตักออกได้นะครับเพื่อความหอมเดี๋ยวเราจะใส่ใบเตยลงไปด้วยสัก สองสาม ใบ ก็เราก็มัดใบเตยธรรมดาแล้วก็ยัดใส่ไปเลยใส่ไปปึ๊บ ค่อยๆให้ความร้อนจนแบบความเหม็นเขียวของถั่วเหลืองเนี่ยมันหายไปถั่วเหลืองนะครับอุดมไปด้วยโปรตีนที่เขาเรียกว่าย่อยง่ายร่างกายดูดซึมได้ดีนะครับจะช่วยให้เราแบบควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่กำลังดีระดับต่ำไม่สูงเกินไปความดันโลหิตสูงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงไม่มีปัญหาปัญหาคอเลสเตอรอลคุณจะหมดไปถ้าคุณได้ดื่มน้ำเต้าหู้ที่คุณทำเองทุกวันนะครับอยากจะให้ลองทำดูเพราะว่ามันง่ายมากระหว่างต้มน้ำเต้าหู้นะครับเพื่อนๆก็ต้องหมั่นคนด้วยไม่งั้นตัวแบบกากถั่วเหลืองเนี่ยบางทีมันจะมีถั่วเหลืองแบบละเอียดละเอียดตกนอนก้นอย่างเงี้ยมันจะไหม้ก่อนตอนนี้นะครับน้ำเต้าหู้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาชิมเข้าไปปุ๊บจะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวของเม็ดถั่วเหลืองอีกแล้วนะครับน้ำตาลเราไม่ได้ใส่ในจังหวะนี้ผมจะให้ปรุงกันเองในแต่ละแก้วนะครับกินกับเครื่องเยอะแยะมากมายตามความชอบได้เลยวิธีการก็คือว่าใครจะเลือกเอาเครื่องที่ถูกใจก็ก็ใส่ไปเนาะใครชอบอะไรก็ใส่นั้นแหะใส่น้ำตาลด้วยตามความชอบนะน้ำตาลเนี่ยตักน้ำเต้าหู้ร้อนๆนะครับที่เราต้มในหม้อใส่ จะมีมื้อเช้ามื้อไหนที่ดีไปกว่านี้นะครับ จิบน้ำเต้าหู้ทำเองร้อนๆ อืม กลมกล่อมมาก น้ำเต้าหู้เรานะครับ สดใหม่มาก หอมมาก เพิ่งต้มเสร็จใหม่ๆ แล้วก็มีโอกาสได้ชิมเลย ส่วนเครื่องเนี่ยก็แบบจัดตามชอบอะ ใครจะจัดหนักจัดเบาก็เอาเลย มาจัดจานกันเลย ทำน้ำเต้าหู้อุ่นๆแล้วนะครับ อย่าลืมแบ่งปันให้คนที่เรารักด้วย ไปเสิร์ฟกันเลย เรียบร้อยแล้วน้ำเต้าหู้ร้อนๆรองท้องยามเช้า เมนูต่อไปจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากคู่ขาปาท่องโก๋ ห้ามพลาดนะครับ